สวัสดีครับ เฝ้าไร่พระเครื่องนะครับ วันนี้เสนอ รูปหล่อนะครับ สมเด็จพุฒจารย์โตนะครับ รุ่นฉลองวิหาร เป็นที่ระลึกวัดพรหมรังสีนะครับลพบุรีปี 35นะครับ จะเป็นรูปสมเด็จโตนะครับพรหมรังสีนะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่า โตนะครับ พรหมรังสีนะครับ ท้ายไม่มีอะไรนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ แบ่งที่200 บาทนะครับ ชอบหาอยู่ ปิดทักปิดใต้คอมเมนต์นะครับ